สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ วันนี้พาทำและพาชิม แกงเห็ดผึ้งหวานที่แช่แข็ง เก็บไว้กินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แกงใส่ผักสลัดรวมอีกแล้วนะคะ ผักสลัดรวมแบบนี้จะมีขายที่ห้างทุกห้างในประเทศสวีเดนค่ะ มีผักโขม ผักสลัดใบหยิก ผักใบเล็กๆนะคะ รสชาติก็จะออกขมๆนิดๆค่ะ เอามาใส่กับแกงเห็ดนะคะ อร่อยมากเลยจ้า ใครที่อยู่สวีเดนลองใช้ผักสลัดรวมแบบนี้เอามาแกงนะคะ แซ่บอย่าบอกใครเลยจ้า แกงเราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ วันตั้งแกงใส่ใบย่านางแห้งที่บดมาค่ะ น้ำนัวๆแซ่บๆนะคะ แกงใส่กับหน่อไม้กระป๋องที่นำเข้าจากประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวเราเติมพระเอกของงานกันเลยจ้า ปลาร้า โชว์ยี่ห้อไม่ได้นะคะ แต่ปลาร้ายี่ห้อนี้คือเอามาใส่แกงเห็ดอร่อยมากเลยจ้า เหมือนข้าวต้มใส่น้ำปูมาแล้วด้วยนะคะ กลิ่นแบบนั้นเลยกลิ่นแบบสุดยอดเหมาะกับแกงเห็ดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ นี่เสร็จแล้วจ้าใส่ซูกินี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมแล้วเดี๋ยววันเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อก่อนเป็นยังเป็นมายังไงวันถึงมาเป็นมาดามเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดขายที่สวีเดนได้ยังไง ความเป็นมาเป็นยังไงไปฟังแล้วก็ไปชิมแกงเห็ดด้วยกันค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ แกงเห็ดเราเสร็จแล้ว แล้วเรามากินแล้วเรามาเมาท์มอยด้วยกันนะคะ ถือว่าเป็นคลิปพูดคุยทักทาย พี่ๆน้องๆกินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ วันจะเล่าให้ฟังค่ะ ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ จริงๆแล้วช่องวันนะเปิดขึ้นมาเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตนะคะ แล้วก็เน้นคลิปเก็บเห็ดค่ะ ขอซดน้ำก่อน แซ่บจริงๆ วันเพิ่งทำคลิปมาได้ หนึ่งปีนะคะ แล้ววันก็คือลองผิดลองถูกศึกษาแล้วก็ทำช่องมาด้วยตัวเองนะคะ จนวันมาเจอคลิปปังของช่องวันค่ะ ก็คือคลิปเก็บเห็ดนะคะ พี่ๆส่วนใหญ่ก็จะรู้จักในในช่องเก็บเห็ด เดี๋ยววันต้องขอขอบคุณพี่ๆกำลังใจ เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นมากๆของวันก่อนนะคะ ต้องขออืม ขอบคุณ เดี๋ยววันขอนึกก่อนนะคะ ป้าเปียกค่ะ ป้าเปียกกำลังใจที่ดีมากๆเลยของวัน ยายอ้อยนะคะ ที่แบบติดตามวันตั้งแต่เก็บเห็ดมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ วันขอพูดถึงพี่ๆที่ไม่มีช่อง พี่ๆน้องๆที่ไม่มีช่องก่อนนะคะ แล้วก็พี่นาปวีนาค่ะ พี่เชอนะคะ พี่แมวค่ะ พี่ดวงที่อยู่บางกะปินะคะ อืม เดี๋ยวนะคะ พี่ที่อยู่บางนา โอ้ใช่เราไม่ได้คุยกันนานมากเลยค่ะ พี่ที่อยู่บางนานะคะ วันต้องขออภัยด้วย วันจดชื่อไว้ทุกคนนะคะ วันจดชื่อไว้ทุกคนแต่ เอ๊ะ ชื่อพี่อะไรนะ ตอเต่า ตอเต่าเนี่ยแหละค่ะ เอ๊ะ ลืมนะคะ เออ วันต้องขอขอบคุณจริงๆ แล้วก็น้องดวง น้อง น้องดวงนะคะ พี่แก้วค่ะ น้องแก้วใจนะคะ อืม หลายๆท่านค่ะ ที่คือดูคลิปเก็บเห็ด รู้จักกันตั้งแต่คลิปเก็บเห็ดของเราของวันนะคะ จนกระทั่งช่วงที่ไม่มีเห็ดก็ยังคงเป็นพี่ๆน้องๆพูดคุยทักทายกันด้วยดีเสมอมาเลยค่ะ อืม กินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ อืม แล้วก็ วันก็ถือโอกาสเล่าให้ฟังค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ ที่วันเก็บไว้ค่ะ คือเราเก็บเอาไว้แกงกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ อืม มันหวานมากๆ พี่ๆน้องๆหลายท่านบอก อืม อยากชิม อยากชิม เดี๋ยวปีไหนที่วันรู้ว่าวันจะกลับเมืองไทยนะคะ วันจะตากแห้งไปให้ การขนส่งแบบ อืม ที่เราเอาของแห้งไปนะคะ มันจะเอาไปได้สะดวกกว่าค่ะ เพราะว่าการเดินทางของวันเหมือนพี่ๆน้องๆเคยตามวันมาหลายคลิป คือวันเน้นประหยัดนะคะ มันจะต่อเครื่องบินสองต่อ แล้วกระเป๋าเราเนี่ยมันจะต้องเดินทาง เอ่อ ต้อง คือเวลาเราต่อเครื่องกระเป๋าเราก็จะถูกย้ายไปด้วย แล้ววันเคยเอาแบบแช่แข็งไป คือแบบแช่แข็งมันอร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าน้ำมันละลายค่ะ แล้วมันเปียกกระเป๋า แล้วถ้าความเสียหายที่เกิดจากกระเป๋าเราไปโดนกระเป๋าผู้โดยสารท่านอื่น เราจะโดนปรับหนักมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันจะเอาไปได้แต่แบบแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยววันตากไปแจกพี่ๆน้องๆทุกคนกินค่ะ วันจะให้ดูชิ้นเห็ด ส่วนพี่น้องที่ อืม เก็บเห็ดไว้กินเองนะคะ อันนี้เห็ดผึ้งหวาน หั่นเป็นชิ้นทำความสะอาด แล้วเราใช้วิธีการลวกต้ม ลวกเพื่อล้างอีกครั้งหนึ่ง คือลวกเหมือนน็อกน้ำร้อนนะคะ ลวกแป๊บเดียว แล้วก็เอาใส่น้ำเย็นทันที แล้วก็เอากรอง ใส่กระชอนให้น้ำมันแห้งนะคะ แล้วก็ใส่ ใส่ถุงฟรีซไว้ ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ เวลาเราจะแกงเราก็คือออกมาแกงนะคะมันจะสดกรอบแล้วก็ยังคงอร่อย แล้วก็คือรสชาติความหวานกรอบเหมือนเห็ดสดเลยค่ะ แต่ว่าใครที่เอาเห็ดมาหั่นเฉยๆ แล้วเอาไปใส่ถุงเลยแบบที่ไม่ลวก ไม่ลวกเพื่อล้างก่อนนะคะ เราเอาไป เอ้ย เราเอาไปแช่ช่องฟิต เวลาเอามาแกงนะ มัน มันว่ามันไม่อร่อยเหมือนแบบลวกนะคะ มันจะมีเหมือนน้ำอยู่ข้างในเนื้อเห็ดค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือมันจะหวานกรอบอยู่เลยนะคะให้ได้ยินเสียงว่า อืม หวานกรอบจริงๆค่ะ วันจะเก็บไว้กินประมาณปีละสิบถุง ได้เท่านั้น เพราะว่าที่บ้านวันมีตู้เย็นเล็กๆ ตู้เย็นธรรมดานะคะ สำหรับใครที่จะทำนะคะ ทำแบบนี้เลย ส่วนการเข้าป่าเก็บเห็ด คือเมื่อก่อนมันก็เก็บกินธรรมดานะคะ วันไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันขายได้จนกระทั่งวันย้ายจากนอร์เวย์มาอยู่สวีเดน แล้วตรงนี้นะคะ มันมีโรงงานรับซื้อเห็ดค่ะ คนไทยส่วนใหญ่หรือคนว่างงาน หรือคนยุโรปที่อยู่ประเทศอื่นๆนะคะ พอหน้าเก็บเห็ดเขาจะมาแถวนี้เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเข้าป่าไปเก็บเห็ดในป่า ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อย ถ้าวันเอาภาพมาลงได้ วันจะลองเอาภาพเก่าๆมาลงให้ดูนะคะ ทำความสะอาดออกมาจากป่า ออกมาจากป่าปั๊บ โรงงานอยู่ตรงป่าเลยค่ะ มีโรงงานอยู่ที่นี่สี่ที่นะคะ แต่ละที่คืออยู่ อยู่ปากทางเข้าป่านะคะ คือเราเข้าไปในป่า เก็บเห็ดเสร็จปั๊บออกมาขาย จบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พอวันรู้ว่าการเก็บเห็ดมันสร้างเงินสร้างรายได้ให้ได้ วันย้ายมาอยู่ที่นี่ห้าปีแล้วค่ะ เออต้องขอขอบคุณ พี่ พี่ต้อนะคะ ที่อยู่ที่ในเมืองที่วันอยู่แกเป็นคนเปิด <laughs> เปิดโอก อ่า เรียกว่าอะไรล่ะ เปิดประตูให้วันรู้ค่ะว่าเห็ดที่นี่เก็บขายได้ แล้วพี่เขาก็สอนวิธีเก็บเห็ด สอนวิธีการดูป่า ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วันก็เก็บขาย อยู่ที่นี่เก็บขายมาแล้วประมาณสามปีค่ะ ปีนี้จะเป็นปีที่สี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าปีนี้เราจะได้มากน้อยแค่ไหน วันเริ่มมีประสบการณ์ในการมองป่าว่าป่าแบบไหนมีเห็ด แล้ว แล้วก็เริ่มหาป่าเห็ดของตัวเองเจอแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าป่าเก็บเห็ดกันค่ะ กินต่อกินต่อ หิวด้วยคุยด้วย แล้วก็ การเก็บเห็ดอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีเก็บเห็ดไว้กินก็คือ ตากแห้งค่ะ เห็ดผึ้งนะคะ เราจะฝานบางๆ เช่นเช่นเดิม <laughs> ถ้าวันหารูปได้เดี๋ยววันเอาลงให้ดูนะคะ ฝานบางๆ แล้วเอาไปตากแดดค่ะ หน้าร้อนนะคะ แดดจะแรงมาก อุ้ยมีนกบินเต็มเลยค่ะ ตากคืนสองคืนนะคะ มันก็จะ มันก็จะ แห้งค่ะ เดี๋ยวนะคะ วันพาไปดูนกค่ะ เยอะมาก มันเป็นอีกายักษ์นะคะ มาก มันจะบินหนีเราไหม เยอะมากเลยค่ะ นู่นอยู่บนยอดต้นไม้นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นแบบ ต้น สาเหตุต้นเหตุ เดี๋ยววันนี้ก็ยังคงดูนกอยู่นะคะ มันเป็นฝูงใหญ่มากเลยค่ะ อยากให้เห็นตอนมันบินมากๆเลยค่ะ ว่าเป็นมายังไงถึงได้มาเก็บเห็ดนะคะ แล้ววันก็ยังคงทำงาน แล้วก็เก็บเห็ดเป็นรายได้พิเศษเท่านั้น วันชอบเดินป่า แต่ว่าเดินแป๊บเดียวค่ะ ที่สวีเดนเขตที่วันวันอยู่นะคะ เห็ดจะเริ่มมาประมาณกรกฎาคมค่ะ ยังไงช่วงนั้นนะคะ ก็จะเป็นคลิปเก็บเห็ดเก็บผักป่าล้วนๆเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่รับชม แล้วก็ติดตามดูคลิปของวันให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมาค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า